Passion to Win Podcast เพื่อนร่วมทางสู่ทุกความสำเร็จของคุณ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Passion to Win Podcast เช่นเคยนะคะ สำหรับหัวข้อนะคะ ที่จะชวนคุยกันในวันนี้ก็คือกฎ 21 ข้อในการพัฒนาตัวเองค่ะ อันนี้นะคะเนยได้มาจากหนังสือนะคะ กินกบตัวนั้นซะนั่นเองนะคะ 21 ข้อที่น่าสนใจนะคะ ในการพัฒนาตัวเองมีอะไรบ้างนะคะ กฎข้อที่1ค่ะ คือตัดสินใจให้แน่ชัดว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรค่ะ ชีวิตอยากได้อะไร อยากทำอะไร ให้เขียนเป้าหมายและจุดประสงค์ออกเป็นข้อๆก่อนนะคะ แล้วค่อยลงมือทำค่ะ กฎข้อที่2นะคะ วางแผนแต่ละวันเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ คิดแล้วเขียนลงบนกระดาษ ใช้เวลาสัก1นาทีนะคะ ในการวางแผนเนี่ยค่ะ จะช่วยประหยัดเวลาในการลงมือทำได้ถึง 5-10 นาทีเลยนะคะ กฎข้อที่3นะคะ ก็คือใช้กฎ 80-20 ค่ะ กับทุกเรื่องเลย เพราะว่า 20% ของกิจกรรมที่ทำค่ะ จะก่อให้เกิดผลลัพธ์มากถึง 80% นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงทุ่มเทความพยายามให้กับงาน 20% อันมีค่านั้นเสมอค่ะ กฎข้อที่4 คำนึงถึงผลลัพธ์ที่ตามมาค่ะ งานที่มีความสำคัญที่สุด คืองานที่มีผลกระทบนะคะ ต่อชีวิตของเรานะคะ มากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในการทำงานนะ เราต้องเลือกงานที่สำคัญที่สุดทำก่อนนะคะ กฎข้อที่5นะคะ ฝึก ผัดวันประกันพรุ่งในบางเรื่องนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยไม่สามารถทำทุกอย่างนะคะ ต้องเรียนรู้ที่จะผัดผ่อนงานนะคะ ที่สำคัญน้อยกว่าออกไปก่อนนะคะ เพื่อให้มีเวลามากพอนะคะ ที่จะทำงานไม่กี่อย่างที่มีความสำคัญอย่างแท้จริงค่ะ กฎข้อที่6 จัดประเภทงานตามลำดับความสำคัญค่ะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณเนี่ยกำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่เสมอ กฎข้อที่7 ให้ความสำคัญกับหน้าที่หลัก ระบุให้ได้ว่าอะไรคือหน้าที่ที่คุณจำเป็นต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อให้งานโดยรวมได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม และลงมือทำหน้าที่นั้นไปตลอดทั้งวันค่ะ กฎข้อที่8 ประยุกต์ใช้กฎ ทอง 3 ประการนะคะ ก็คือระบุงาน 3 อย่างที่ทำประโยชน์ให้กับบริษัทได้มากถึง 90% ของงานทั้งหมดที่คุณทำค่ะ พุ่งเป้าไปที่การทำงานเหล่านั้นให้เสร็จก่อนงานอื่นๆ แล้วคุณจะมีเวลาให้กับครอบครัวและชีวิตส่วนตัวมากขึ้น กฎข้อที่9 เตรียมการอย่างรอบคอบก่อนเริ่มงานนะคะ เตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นไว้ให้พร้อมนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะ วางเอาไว้ในตำแหน่งที่หยิบได้ง่ายนะคะ เพื่อให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ติดขัดค่ะ กฎข้อที่10 เราสามารถทำงานที่ยากและใหญ่ที่สุดได้สำเร็จนะคะ เพียงแค่ทำไปทีละขั้นตอนจนกว่าจะสำเร็จนั่นเองค่ะ กฎข้อที่ 11 นะคะ พัฒนาทักษะสำคัญต่างๆของคุณให้ดีขึ้น ยิ่งคุณมีความรู้และมีทักษะในการทำงานชิ้นสำคัญมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะยิ่ง ลงมือทำได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ กฎข้อ 12 นะคะ นำความสามารถพิเศษของคุณมาใช้ให้เกิดผลนะคะ ค้นหาว่าอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็ทุ่มเททำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดค่ะ กฎข้อที่ 13 นะคะ มองหาข้อจำกัดของคุณค่ะ ระบุข้อจำกัดต่างๆนะคะ ที่เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดได้เร็วหรือช้าแค่ไหนนะคะ แล้วพยายามหาทางแก้ไขค่ะ กฎข้อ 14 นะคะ ก็คือสร้างแรงกดดันให้ตัวเองบ้างค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่กดดันตัวเองเลยเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยไม่มี motivation นะคะ ในการที่จะลงมือทำค่ะ กฎข้อที่ 15 นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพื่อให้ทำงานได้อย่างเต็มความสามารถนั่นเองค่ะ กฎข้อ 16 นะคะ กระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำโดยการมองหาแง่มุมดีๆที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ค่ะ ให้ความสำคัญกับทางออกมากกว่าปัญหา กฎข้อที่ 17 นะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองตกเป็นทาสของเทคโนโลยีนะคะ เรียนรู้ที่จะปิดอุปกรณ์สื่อสารแล้วใช้เวลากับตัวเองบ้างค่ะ กฎข้อที่ 18 นะคะ ซอยงานที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนนะคะ เป็นส่วนๆนะคะ แล้วจึงเริ่มต้นทำงานเล็กๆนั้นไปทีละส่วนค่ะ กฎข้อที่ 19 นะคะ สร้างช่วงเวลาขนาดใหญ่นะคะ แบ่งเวลาในแต่ละวันออกเป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็วางแผนการทำงานไปตามช่วงเวลาเหล่านั้นนะคะ แล้วหาทาง รวบช่องเวลาเข้าด้วยกันนะคะ เมื่อต้องการนะคะ ช่วงเวลาขนาดใหญ่สำหรับการทำงานที่สำคัญที่สุดนั่นเองค่ะ กฎข้อที่ 20 คือสร้างนิสัยในการทำงาน ที่สำคัญนะคะ แล้วก็พยายามทำให้เสร็จโดยเร็วค่ะ กฎข้อที่ 21 นะคะ คือการแน่วแน่กับงานทุกอย่างที่ทำ จัดลำดับความสำคัญของงานให้ชัดเจน เริ่มลงมือทำงานที่สำคัญที่สุด นะคะ และทำมันไปโดยไม่หยุดจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ซึ่งนี่ก็คือกุญแจสำคัญที่แท้จริงนะคะ สู่การทำงานที่ยอดเยี่ยมและเปี่ยมประสิทธิภาพค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ